สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาพบกับ คลิปวิดีโอ เกี่ยวกับ หญ้านะครับในสวนของ บ้านสวนลุงอิดดังต่อไปนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่คือ หญ้านะครับใน ใน สวนของบ้านสวนลุงอิดนะครับ ซ้ายมือที่เห็นนี่คือ หญ้าเนเปียนะครับ ปากช่อง 1นะครับ ส่วนขวามือนี่คือ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโต ของทั้งหญ้า เนเปียปากช่อง 1กับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ เจริญเติบโต ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ หลังจาก ผมจะขอชี้แจงให้ทราบว่า หญ้าหวานอิสราเอลนะครับทำการปลูกมาได้ ห้าสิบวันนะครับ ส่วน หญ้าเนเปียปากช่อง 1เนี่ย สี่สิบวันนะครับ จะเห็นได้ว่าในเนเปียปากช่อง 1เนี่ยจะ โตโตกว่านะครับ โตกว่าสวยงามสวยงามกว่านะครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ จะเห็นว่านะครับ หญ้า เนเปียปากช่อง 1นี่จะ โตแล้วก็สูงกว่านะครับ สูงกว่าหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดสินใจว่า เอองั้นปลูกหญ้าเนเปียดีกว่านะครับ หรือว่าจะตัดสินใจว่าเอ๊ะ ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลดีกว่านะครับ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับบริบทของเพื่อนๆว่า เพื่อนๆมีความต้องการ ในระดับใดนะครับ อย่างเช่น พื้นที่นะครับ คือ หญ้าเนเปีย ปากช่อง 1นี้นะครับ จะ ให้ผลผลิตที่เยอะนะครับ เยอะกว่านะครับ แต่ว่า มีระดับโปรตีน ร้อยละของโปรตีนที่ต่ำกว่านะครับ ส่วน หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ การเจริญเติบโตของมันหรือว่าปริมาณของมันอาจจะน้อยกว่านะครับ หญ้าเนเปียปากช่อง 1นะครับ แต่ว่า ร้อยละของโปรตีนสูงกว่านะครับ ซึ่งหญ้าหวานอิสราเอลนั้นมีร้อยละของโปรตีนอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเนเปียปากช่อง 1อยู่ที่ สิบ สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปลูกนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับ เรามีวัว หมู ไก่แพะแกะ ควายช้าง ในปริมาณที่มากขนาดไหนนะครับซึ่ง หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนั้น จะต้องซื้อเครื่องสับนะครับเครื่องบดมาอีก นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนั้น ตัดแล้วก็ ให้ วัวหรือสัตว์เรากินได้เลยนะครับ เอาพูดง่ายๆยกตัวอย่างวัวก็แล้วกันนะครับ ถ้าหญ้าหวานอิสราเอลนี่ตัดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เอาให้วัวกินได้เลย โดยที่ไม่ต้องสับนะครับส่วน หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนะครับ ต้องไปสับอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ต้นของเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนี่เขา หลังจากเขาโตนะครับ ในระยะ หกสิบวันถึงเก้าสิบวันเนี่ยคือระยะที่ เจริญเติบโตแล้วก็ให้โปรตีนที่ ในระดับที่ถึง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะแข็งนะครับต้องบด ต้องสับ ส่วน หญ้าหวานอิสราเอลนั้นไม่ต้องนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทางบ้านสวนลุงอิดจะ นำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับซึ่ง เป็นข้อมูล ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเอาว่าการปลูกหญ้า จะปลูก ชนิดไหนดีนะครับ ซึ่งทางบ้านสวนนั้นก็ ปลูกหลากหลายชนิดนะครับก็นำ หญ้า ปากช่องหนึ่งกับ หญ้าหวานมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับ หญ้า ทั้งสองชนิดนี้นะครับ ทั้งสองชนิดนี้เป็นตอที่หนึ่งด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่า อย่างทางขวามือที่เห็นตอนนี้ในในรูปนี้ หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนี่ สี่สิบวันนะครับ ส่วนหญ้าหวานอิสราเอลนี่ห้าสิบวัน นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านสวนลุงอิดด้วยนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆมาฝากพวกเรา อยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ